มาวี่เรามาจับนกกัน เออวี่ก็สนใจอะไรอะไร อ่ะนะวี่ช่วยพี่ด้วยอึ๊บ เอาไม่ได้อึ๊บ อะอะ วี่ช่วยด้วยดิ จับไม่ทันน่ะอ๋อ อ๋อ วี่ช่วยหน่อยอย่ามัวแต่มอง
วิจับดิ
จับช่วยเออดีมาก อ๋อ โอ้ย มันเร็วจังเลย มาแล้วพี่โคจับเลยจับเลย จับไปเลยโอ้ จับเลยพี่โค หลุดไปแล้ว โอ้มันยากนะวี่มาเร็วไปเร็วมากเลยอะ เอารอบนี้ปลาเหรอมาวี่ เอาวี่ทำไมเลิกเร็วจังเลย วี่เลิกก่อนล่ะวี่ไม่ชอบปลา โอ้คอยดูดูดีๆนะฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ พอแล้วชีวิตฟังเพลงประโลมจิตใจดีกว่า How you like that?